นินทาประเทศไทย
สนับสนุนโดยใหม่ Extra Force เบนซินและแก๊สโซฮอลจาก พี ที ที Station
ค่ะ
แต่เริ่มต้นต้องบอกเลยฮะว่าเรื่องแรกพอผมทราบข่าวนี้ต้องบอกเลยว่าต้องต้องใช้คำว่าต้องเชิญมาคุย ปกติเนี่ยเวลาที่คนดังเนี่ยมาทำออนไลน์
ค่ะ
มาทำ YouTube ก็เรียกว่า Youtuber
ค่ะ
มาทำ Facebook ก็เรียก Creator เล่น TikTok อะไรก็เป็นเน็ตไอดอลอะไรเงี้ยแต่ท่านนี้เนี่ยถือว่าตอนนี้กำลังก้าวขึ้นมาเป็น
อืม
Youtuber คนใหม่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดีตอนนี้แล้วก็คอนเทนต์เป็นอย่างไรและการตัดสินใจกระโดดเข้ามาในช่องทางออนไลน์นี่คืออย่างไรเพราะนั้นอ่าเรียกว่าเลยต้องนิมนต์ใช้คำว่านิมนต์เรียนเชิญเลยฟังแล้วย้อนแย้งมากเอ๊ะเราจะคุยกับ Youtuber แต่ใช้คำว่านิมนต์อ่ะกราบนมัสการพระมหาสมปองตาลปุตโตครับกราบนมัสการครับ
กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรนะเน็กคุณกวางที่คิดถึง
ค่
อืม
โอ้ยหวานเลย
ะ ท่านพระอาจารย์คะ
ทุกท่านผู้ฟังทุกท่านด้วย
จารย์ครับผมเข้าประเด็นเลยแล้วกันเวลาเรามีน้อย
เจริญพร
ไปไงมาไงกระโดดเข้ามากลายเป็นอ่า Youtuber น่าจะเป็นพระสงฆ์รูปแรกของสยามประเทศเลยหรือเปล่าฮะที่เปิดหน้าเลยปกติเนี่ยอ่าท่านวอท่านวอก็จะมี
อ่า
Twitter
อ่า
อ่าเคยตามเคยเห็น Twitter ของท่านวอแต่ช่องทางอื่นไม่แน่ใจแต่ว่าพระมหาสมปองบอกเลยนี่
ค่ะ
Youtuber ชื่อ channel ว่าอะไรฮะอาจารย์
พระมหาสมปองตาลปุตโต Channel
อ้าว
เต็มๆเลยฮะเ
อืม
อย่างนั้นเลย
พราะถ้าตอนแรกจะชื่อพระมหาสมปอง Channel
ครับ
ก็มีคนเอาไปทำแล้ว
ค่ะ โอ้
อ้าว
หน้าเราคลิปเราชื่อเรา
อ้าว
คือมีพระชื่อสมปองเหมือนกันหรือว่า
แล้วก็ เปล่าฮะเอาเอาหน้าเอาเราไปเลยเอาหน้าเราไปเอาชื่อเราไปเอาคลิปเราไปอะไรเงี้ย
เขาตั้งใจเหรอ อ๋อ
อ๋อปลอมปลอมคือ
ปลอมไหมก็ไม่เชิงเขาเปิดของเขาแหละ
อ๋อแต่คืออาอาจจะไม่ปลอมแต่คือพูดง่ายๆว่าเหมือนเป็นแฟนคลับของอาจารย์แล้วรวบรวมงานของอาจารย์ไปเปิดช anel
ตอนนี้คนที่เอาจะมาไปเปิดประมาณสี่สิบกว่าช่องฮะ
โอ้โห
คือที่คุณเห็นอยู่ใน YouTube เนี่ยเป็นช่องคนอื่นหมดเลย
แต่
อ๋อ
ซึ่งตอนแรกเราก็ปลื้มอุ้ย
ฮะ
ค่ะโอ้
ฮะ
อุ้ยเราเทศเก่งจังเลยมีคนเอาเราไปลงไปนั่นไป
เป็น
ฮะ
นี่ปลื้มใจแล้วก็มีคนมาสะกิดบ่อยว่าทำไมไม่ทำเองไม่อะไรเงี้ยเราก็จะ
ตอนแรกก็ปลื้มใจว่าเราเทศเก่งเป็นที่นิยมของฆราวาสแต่หลังๆเริ่มเอะใจว่าอ้าวอันนี้กูโดนปล้นนี่หว่า
ตอนหลังๆอะคะ
กูโดนปล้นนี่หว่า
เทศเช้าลงบ่ายเทศบ่ายลงเย็นเทศเย็นลงค่ำเอ้ยเทศตอนค่ำลงตอนเช้าทำไมเขาทำเร็วจังเลยเงี้ยเวลามีคนถามว่าใครทำเราก็จะบอกว่าเราไม่รู้จริงๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
ฮะ
ค่ะ
ทีนี้ก็ผ่านไปหลายปี
ครับ
เห็นน้าทำบ้างอะไรบ้างคนนั้นคนนี้ก็ทำบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ
ครับ
เขามีชอนเป็นไอดอลเขาเราก็เลยมีน้าเน็กเป็นไอดอลเหมือนกันว่า
ไอ้ยา
เราอยากจะทำเองบ้างแล้วอะไรเงี้ยฮะทีมงานก็คำถามแรกเลยใครจะทำ
อ่า ฮ
พี่ทำเป็นเหรอเขาจะเรียกพี่น้องนะ
ฮะ
ค่ะ
บอกก็ไม่เป็นหรอกแต่ก็อยากจะทำเราเอามาลงเองเพราะว่า เวลาเขามาลงเนี่ยย้อนไปหลวงพ่อพระพยอมเนี่ย
ฮะ
ตอนที่แบบลุ่งๆเนี่ยม้วนเทปเนี่ยขายดีๆก็โยมก็ทำ แต่พอหลังๆเนี่ยก็มาตัดมุกรวมสาระหายหมดเลยพอ drop ปั๊บหลวงพ่อก็ทำคุยกันเมื่อเป็นสิบปีที่แล้ว
อืม อืม ฮะ
ไม่น่าเชื่อว่าเราจะมาเจริญรอยตามท่าน
อ๋อ
ก็คือ ตอนตอนที่บูมบูมคนดูเยอะๆเนี่ยคนอื่นเขาทำ
ฮะ
ค่ะ
แต่พอมาถึงจุดนี้ไม่รู้ว่าตกหรือยังนะฮะ
อ่ะทีนี้นั่นหมายความว่าพออาจารย์ตัดสินใจทำเองแปลว่ารูปแบบของพระมหาสมปองตาลปุตโต Channel เนี่ยอาจารย์วางโครงร่างมันว่ายังไงคอนเซปต์ยังไง
เจริญ อ่าคอนเซปต์แรกก็เอาดั้งเดิมก่อนที่เราเทศที่เราทำงานประจำนี่แหละเพราะที่เขาเอา
ครับ
ค่ะ
ไปลงแล้วก็เป็นที่เราบรรยาย
ครับ
ซึ่งนิดนึงย้อนกลับไปคือเราก็งงว่าเขาไปเอาได้ยังไงนะบางทีเราไปบรรยายบริษัทอย่างเงี้ย
อืม
เราก็รู้กันแค่ในบริษัทอย่างเงี้ย
อ๋อ เหมือนภายในอะเหรอ
โอ้งี้ไม่ได้อาจารย์เดี๋ยวนะ
เออไป
โอ้
ฮะ
ทนายทนายทนายตามตามทนายทนายมา
อ้า วกฎหมายเหรอคะ
เดี๋ยวทนายรับงานเลย
อัน อ่า ไม่ไม่รู้จริงๆว่าเขาไปกวาดมายังไงแต่ก็ไป
ทนาย ฮะ
นะ
สวัสดีครับนมัสการ
เจริญพรนั่น
ครับ
นี่
เนี่ย
สวัสดีครับนมัสการ
มานั่งข้างกันก็ได้นะ
น้องมนน้องมนมีประเด็นมีประเด็น
ครับ มีประเด็นอะไรครับ
อ่านเล่าให้ฟังก่อนว่า อาจารย์สมปองเนี่ยตอนนี้เปิด
ครับ
YouTube Channel
ครับ
ชื่อพระมหาสมปองตาลปุตโต Channel ซึ่งก็เลยถามไปถามมาปรากฏว่า มีคนเนี่ยเอางานของอาจารย์เนี่ยไปเปิด YouTube Channel เนี่ยหลายกี่กี่เจ้านะอาจารย์
สี่สิบประมาณสี่สิบกว่าช่อง
สี่สิบ
สี่สิบกว่าช่องก็ใช้ชื่อพระมหาสมปอง Channel เนี่ย
โดยไม่ได้ขออนุญาต
หรือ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  หรือ
ไม่ได้ขออนุญาต
หรือบางทีเขาใช้ชื่ออื่นอ่าชื่ออื่นชื่อชื่อช่องนะ
ใช้ชื่ออื่นแล้วก็บางทีอาจารย์รับนิมนต์ไปเทศในบริษัทเอกชนเงี้ยไอ้คลิปที่ไปเทศเนี่ยไม่รู้ไปลงตรงนั้นได้ยังไง
อ๋ออย่าง
ก็เลยบอกว่าทนายทำยังไงดีจัดการหน่อยพระเจ้าตอนนี้กำลังโดนขโมยขโมยรอยัลตี้อยู่
คืออย่างนี้ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์แน่นอนครับอาจารย์ครับ
โอ
อ่า
โอ้
คือถ้าเกิดอาจารย์จะแจ้งความดำเนินคดีก็
้ โหอย่าขนาดนั้นนะฮะ
ถ้าจะเดินเรื่องทนายมนชัยเนี่ยพร้อมพร้อมบวก
โอ
พร้อมเลยครับ
พ้ร้อมบวก
ฮะ
เพราะว่าในกรณีกรณีแบบนี้นี่มันผิดทั้งคดีแพ่งและคดีอาญาเราสามารถเรียกค่าเสียหายได้ด้วยครับ
โอ้ฮะ
เพราะว่าลิขสิทธิ์มันเป็นของเรา เราเป็นคนคิดสร้างสรรค์ออกมา
เราพูดออกไป
อ่า
เราไป
ใช่ครับ
ไม่ไงแต่จารย์อาจารย์เป็นพระไงถ้าจะไปขึ้นลงขึ้นศาลไปฟ้องโยมว่าเนี่ยเอาคลิปอาตมาไปลงเนี่ยมันจะงามเหรอวะเพื่อน
บรรยาย
ก็อาจารย์มอบหน้าให้ผมก็ได้ครับ
อ่า
โอ้
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเดี๋ยวเราก็ค่อยแบ่งให้
อ่า
<laughs> เฮ้ยอะไรวะ
เดี๋ยวนะแบ่งอะไรคะ
มึงไปเลย ถามแค่นี้แหละโอ้โห
เดี๋ยว พี่พี่แก้วแต่ว่าต้องมีเจ้าทุกข์ใช่ป่ะถ้าไม่มีก็ไม่ก็ปล่อย
เราสามารถแจ้งความกล่าวหาได้ และตำรวจก็จะไปค้นเองครับ ตามโดเมนเนมของมัน
อ๋
อ่า
มันเช็คได้อยู่แล้วครับ
อค่ะ
มันเช็คได้เลย
อ๋อ
แล้วความผิดมันคิดเป็นครั้ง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 
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
นี่
อ๋อ
แต่
เขาบอกว่า report ทาง YouTube ก็ได้ไม่ต้องถึงมือทนายแก้วหรอก
มา
โอเคถ้า
แต่หลวงพี่อาจจะแบบรู้สึกดีไหมคะมีคนแบบช่วยกันเผยแพร่ธรรมะอะไรอย่างงี้เปล่าคะ
อ่าคือคือเราก็เราก็ปลื้มนะฮะเอาตรงๆเอาความรู้สึกตอนแรกนะโอ้โห
ฮะ
สุดยอดเลยเราดังมากเลยเนี่ยเดี๋ยวคนเอาไปลงเดี๋ยวเอาไปลงเอาไปลงอะไรเงี้ยก็ผ่านมาน่าจะรับไม่ต่ำกว่า ห้าหก ปีอะไรเงี้ย
เอาอย่างนี้ละกันผมแนะนำอย่างนี้ครับอาจารย์
เจริญพร
ไอ้ที่จุ๊บงานอาจารย์ไปลงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ไปเทศตามบริษัทห้างร้านหรือตามงานอะไรเนี่ยมีคนอาจจะใช้กล้องมือถือ
อ่า
หรืออะไรก็ตามแต่ช่างมันแต่หลังจากนี้ต่อไปเนี่ยอาจารย์ก็ฟีดของอาจารย์เอง
เจริญพร
เพราะว่าแล้วก็อาจารย์ต้องมีการตรวจสอบว่าอาจารย์รับกิจนิมนต์ตามบริษัทเอกชนเนี่ย
อืม
ต้องคุยกันชัดเลยว่าเฮ้ยห้ามเผยแพร่นะ
อ่า
อ๋อ
ไม่สะคืออย่างเช่นสมมติว่าผมรับบรรยายในบริษัทเนี่ย
อ๋อ
อืม
วันที่ผมจะไปบรรยายทีมขายบรรยายสร้างแรงบันดาลใจบรรยายกับพนักงานเนี่ยต้องคุยกันชัดว่าเฮ้ยจบแค่ในนี้
อ๋
อืม
เห็นมีตั้งกล้องตั้งกล้องก็ต้องถามให้ชัดว่าภาพนี้ไปไหน
อ ห้ามเอาไปใช่ไหม
ห้ามไม่ได้ต้องคุยกันชัดๆอาจารย์ก็ต้อง
อืม
อ๋อ
คุยกันชัดๆเพราะว่าตัวอาจารย์ผมรู้ว่าอาจารย์ก็ไม่ได้ว่าคิดอะไรในแง่ผลประโยชน์หรอกแต่เพียงแต่ว่าคนมันจะเอา
ฮะ
อืม
เอาไอ้ยอดวิว
อ่า
เอางานอาจารย์เนี่ยไปเข้าเพจเข้าช่องตัวเองยอดวิวแล้วมันได้เงินไงอาจารย์แล้ว
อืม
อืม
เขามาเอามันถวายอาจารย์สักบาทหรือเปล่าก็ไม่ใช่
ไม่มีฮะไม่มีฮะไม่รู้จักคนทำด้วยฮะ
อ่ะ ทีนี้กลับมาสู่เรื่องของคอนเซปต์ใน
อ่า
YouTube Channel ที่ชื่อว่าพระมหาสมปองตาลปุตโต Channel อ่ะอาจารย์
คอนเซปต์แรกเบื้องต้นก่อนก็คือก็ก็เทศเทศที่เราไปบรรยายทำบริษัทห้างร้านองค์กรเนี่ยนะฮะ
คง ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ที่เหมือนนำในเสนอใน YouTube ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
สองเราเคยคิดเอาไว้ทททไม่รู้ท่านจะลิขสิทธิ์อีกหรือเปล่าเนี่ยเราก็คิดว่าเทศทั่วไทยไปทั่วโลก
อ๋
เวลาบางที
อ๋อ
อ
เรามีโอกาสไปเมืองนอกไปอะไรเงี้ยเทศเสร็จเราไปเดินดูเมืองเขาเมืองลิเวอร์พูลไปอังกฤษไปสวิตไปเยอรมันเอ๊ะเราก็เหมือนคนบ้านนอกอยากให้พ่อแม่พี่น้องเราเห็นเนาะอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็อาจจะนำเสนอไปแบบกึ่งท่องเที่ยวไหมก็ไม่เชิง
อืม
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ไปวัดบ้างร้านอาหารไทยบ้างคนไทยอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม
อ๋อคือพูดง่ายๆอันนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า
ค่ะ
Vlog V L O G Vlog Vlog จะเรียกว่า
อ๋อ
Vlog ก็ได้หรือ Vlog
เออ
ก็คือเป็นคลิปวิดีโอก็ติดตามอาจารย์
อ่า
อาจารย์เดินทางประเทศต่างประเทศใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่าก็จะมีทีมงานถ่ายให้
ใช่
ขึ้นเครื่องลงเครื่องไปไหนยังไงภาพเบื้องหลังภาพอะไรอย่างงี้
หรือมุมนี้ได้ข้อคิดอะไรเราดูตรงนั้นตรงนี้แล้วเมืองเขาเจริญอย่างนี้เพราะอะไรยังไงอะไรเงี้ย
ครับ
ได้ไหมแต่ช่องเดิมเนี่ยเราเคยได้ยินแว่วๆว่าสมมติเราเทศ YouTube ช่องนี้เนี่ยเราก็ต้องเป็นเทศอย่างเดียว
ครับ
เป็นเป็นไปได้ไหมเราจะไปทำแบบกึ่งเหมือนท่องเที่ยวเป็นแนะนำสถานที่อย่างเงี้ยมันได้ไหม
อ่าใช่ว่าใช้คำว่าท่องเที่ยวอาจจะดูแปลกๆ
อ่าอ่า
แต่เหมือนเป็นวีล็อกตามอาจารย์นะฮะตามตามการเดินทางของอาจารย์อย่างอาจารย์ไป
วีล็อก
ว่าไปที่ไหน
มีกิจนิมนต์เชียงใหม่
อ่า
อ่าก็มีคลิปวิดีโอเวลาอาจารย์จะไปเทศเนี่ยคนก็สงสัยไงพระจะไปอยู่ที่ไหนวะ
อืม
อืม
นึกออกไหมฮะ
เออ
พระเนี่ยขึ้นเครื่องบินเนี่ยจากวัดสร้อยทองเนี่ยไปขึ้นเครื่องบินแล้วไปลงไหนวะ
อ่า อืม
เข้างานเลย
เออเออ
อืม
เอาพระไป drop ที่ไหนอย่างถ้าเกิดอย่างเราเป็นพิธีกรใช่ไหม
ค่ะ
เราก็เขาจะเปิดโรงแรมให้เราพักหรืออะไรก็ตามแต่เอ๊ะเราเอาพระไปไว้ไหนวะอะไรเงี้ยก็มี
อา อา
เออ
เป็นไลฟ์สไตล์ของสงฆ์ในแบบที่แบบให้ความรู้คนอย่างนั้นก็ได้
เจริญพร สาม ก็จะเป็นคลิปสั้น ๆ อะไรเงี้ย ก็ที่เราแบบคุยสนุกสนาน แล้วก็ให้ข้อคิด
ครับ
สาม นาที ห้า นาที เผื่อบางคนที่แบบกลัวเปลืองเน็ต
อ่า ครับ
อ่า ดูแค่นี้พอ อะไรเงี้ยคิด
ครับ
<laughs>
คิดแทนคนที่มีเน็ตน้อย
อ๋อ
ครับ
เคยโทรหา ผอ. แล้วบอก อ๋อ เน็ตผมหมดครับ อะไรเงี้ย ก็อาจจะ
อืม
เอ๊ะ สั้น ๆ แล้วแบบได้สนุกด้วยสาระ แล้วก็
อ๋อ
สนุกสงบอยู่ในนั้น อยู่ใน ในตัวด้วย
ครับ ซึ่งตอนนี้อาจารย์เริ่มเปิดละ
ใช่ครับ เริ่มเปิดแล้วก็คิดวางแผนที่จะทำ
แล้วตอนนี้ยังไงคนให้ความสนใจยังไง Subscribe กันมากน้อยแค่ไหนอาจารย์
ตอนนี้เราก็เอาเทศน์ดั้งเดิมมาลงก่อนอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ที่ ที่คิดไว้เนี่ยก็จะค่อยๆทำ เพราะว่าก็เหมือนที่ทนายท่านบอกว่าเรา เอ๊ะ เขาจะมาเอาของเราไปอีกไหม อะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องมี
อืม
สนใจเรื่องกฎหมายมากขึ้นนิดหนึ่ง เรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอะไร
จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ผมแนะนำอย่างนี้นะฮะถือว่าแลกเปลี่ยนความรู้
เจริญพร
คือออนไลน์เนี่ยอาจารย์อาจจะเชี่ยวชาญหรือสนใจเฉพาะในสิ่งที่เป็นคอนเทนต์
ค่ะ
คือการเทศคือการอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในการทำออนไลน์อีกอันสำคัญมากเขาเรียกว่าระบบหลังบ้าน
อา
Analytics การ
วิเคราะห์ข้อมูล
suggest การ
เออ
แหมมันมีหลายคำ
เยอะเยอะไหม
ภาษา
เออการ
นะหลังบ้านอะ
เยอะจังเลยอะ
การใส่คำค้นหา
อา
เพื่อให้เวลาอาจารย์โยนคลิปลงใน YouTube ใน YouTube เนี่ยมันมีเป็นล้านๆ channel
อา
คนจะเห็นอาจารย์ได้ไงมันต้องมีการใส่คำค้นหา
keyword เหรอคะ
keyword คำค้นหาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ระบบหลังบ้านอาจารย์
อา
เอางี้เดี๋ยวผมดูให้อาจารย์
ต้องดูให้นะ
เดี๋ยวผมดูให้อาจารย์
เพราะเอ่ยศัพท์เมื่อกี้ก็ยังงงแล้วครับ
ใช่ฮะ
อะไรเป็นอะไรบ้างเนี่ย
การ Analytics การทดสอบการตรวจสอบดูว่าคลิปเรามันได้รับความนิยมขนาดไหนคนกลุ่มไหนดูเราแล้วก็การทำคำค้นหาเพื่อให้คนจะได้ค้นหาอาจารย์เจอไง
คือโยนไปแล้วทำไมเขาจะเจอเนี่ย ก็คิดกันอยู่เนี่ย เออหรือพิมพ์พระมหาสมปองในยูทูบตัวเนี้ย
ใช่
คุณก็จะเจอของช่องอื่นที่ผ่านๆมานั่นแหละครับ ก็จะ
เออ
อ่า
ไม่ค่อยเจอช่องเรา
อย่างนี้ต้องต้องใส่ยังไงเพื่อให้เจอของแท้ค่ะ
ก็อ่านในเรื่องของคำค้นหาแหละแต่อย่างว่าพอมันเป็น channel มันก็ต้องมีการ พี อาร์ อย่างเช่นอ่านช่องทางในนินทาประเทศไทยอ่าเพราะนั้นตอนนี้
อืม
สองจุดสอง เค ใน Facebook นะฮะเข้าไปเจิม channel ให้อาจารย์สมปองหน่อย
โอ้ย
YouTube Channel พระมหาสมปองตาลปุตโตอ่า
เข้าเลยดีกว่า
Channel นะฮะต้องมีนามสกุลท่านด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปกด Subscribe
นี่
เข้าไปกดกระดิ่งหน่อยอ่าจะต้องมีการบอกญาติโยมว่ากด
อา
Subscribe กดกระดิ่งด้วยกระดิ่งจะได้แจ้งเตือน
อา
เวลามีคลิปใหม่หรืออาจารย์ไลฟ์สดไลฟ์สดผ่าน
อืม
YouTube ได้
ได้ใช่ไหมครับ
ได้ด้วย
ไม่เป็นข้อห้ามใช่ไหม?
อ่าอาจารย์อาจจะต้องมีวันที่อาจารย์จะไลฟ์ประจำ
อาตมาคิดชื่อรายการเองไม่เลียนแบบใคร อย่าหาว่าหลวงน้าสอน อย่างเงี้ย ได้ไหมครับ?
อ่ะ ไม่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 ใกล้ใช่ไม่เหมือนไม่เหมือนนะคะไม่เหมือน
ไม่เหมือน ไม่เหมือน ไม่เหมือนเลยอาจารย์โอ้โหอาจารย์บิณฑบาตที่ไหนผมจะตะปูไปโรย
<laughs> เออเอาอย่างเงี้ยได้ป่ะคะแบบใกล้ใกล้ใกล้อ่ะไม่เหมือนเป๊ะ
ฮะ
อ้าว
โอ้อาจารย์ตั้งให้มันห่างๆกันหน่อย
ไม่ ขอทันพี่แก้วพี่แก้วขอถาม
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น
อย่าหาว่าหลวงน้าสอนเนี่ย
ปุจฉาวิสัชนา
อย่าหาว่าหลวงพี่
อ่า
ถามมาต่อไปมีอะไรไม่สบายใจมาคุยกันนะโยมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
สอน
อ่า
อย่างนี้ก็ได้หรือธรรมะกับกีฬาเงี้ยอาตมาทำได้ไหมเราเป็นคนชอบกีฬา
ได้สิอาจารย์แต่เพียงแต่ว่าสุดท้ายมันปลายทางมันเป็นเป็นเรื่องของธรรมะยังไงหรือเปล่า
แล้วกวางหัวเราะ ต้องได้ดิ
แต่ถามในทางทำได้ไหมคะว่าทำทำได้ใช่ไหมคะ
คนไม่มี ใช่คนไม่มีธรรมะแล้วจะเล่นฟุตบอลเล่นกีฬาเล่นอะไรต่างๆได้ไงไม่มีสติคุมอารมณ์ไม่ได้อะไรเงี้ย
ไม่ใช่ค่ะหลวง
นี่ปรึกษานะ
หลวงพี่ค่ะคือคือด้านปรึกษาเรื่องออนไลน์เรื่องหนึ่งใช่ไหมคะแต่ถ้าในทางทำค่ะอันนี้ขออนุญาตถามค่ะ
ฮะ อ้าวมาเกี่ยวอะไรเนี่ยเนี่ย เรื่องอะไรฮะ
ว่าแบบอย่างท่องเที่ยวหรือกีฬาพระทำได้ใช่ไหมคะนำเสนอ
อ๋อกวางอะไรจะบอกว่าอาจารย์แตะต้องคอนเทนต์พวกนี้ได้ด้วยหรือ
เออได้ได้เออค่ะ
ได้ไหมอ๋อ
ได้ด้วยหรือ
เมื่อกี้น้าเขาเขาบิดไปแล้วบอกว่าเป็น vlog vlog
เออ
ท่องเที่ยวมันดูแปลกๆไปส่วนกีฬาเนี่ยมันก็ก็แอบแอบคิดว่ามันจะได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะเราชอบดูกีฬาชอบอะไรเงี้ย
อืม
ก็ดูว่าอันไหนเหมาะสมเพราะว่าถ้าไม่เหมาะสมมันจะช่องปลิวใช่ไหมนะขัดมันอะไรเงี้ย
อ่าจริงๆแล้วมันไม่ปลิวหรอกครับอาจารย์เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าไอไอการช่องปลิวนี่มันต้องหมิ่นเหม่ศีลธรรมอันดี
อ่า
มันจะต้องอ่ากระเทือนความสงบมั่นคงอะไร
อ่า
การที่ช่องช่องจะปลิวหนึ่งจะปลิวเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้นฮะ
เจริญพร
แล้วก็ตอนนี้อ่ะตอนนี้คนเริ่มเข้าไปนะฮะ Subscribe ละโอเคมีคนแจ้งมาว่าอ่ะเข้าไปกดติดตามแล้วค่ะเพราะนั้นย้ำอีกทีนะฮะ
อ๋อ
Channel ของพระมหาสมปองตาลปุตโตของแท้นะฮะพระมหาสมปองตาลปุตโต Channel ต้องมีนามสกุลด้วย
เจริญพร
ทีนี้จางก็ต้องมีพวก thumbnail
ตามแนว
thumbnail คือเป็นเหมือนพาดหัวหน้าคลิป
อ่า
โอ้จารย์เรื่องนี้ต้องคุยกันยาวเดี๋ยวผมไปหาอาจารย์ที่วัดเลย
ไปหาที่ออฟฟิศดีกว่า
อ่าหรือว่าผมนิมนต์อาจารย์ที่ออฟฟิศผม
โอ้
เอาที่ออฟฟิศดีกว่า
แล้วผมเอาบรรดาหัวกะทิไอ้พวกที่แบบเก่งหลังบ้าน
อ่า อ่า
แล้วอาจารย์ต้องเอาลูกน้องอาจารย์
ทีมงาน ฮะ
ทีมงานอาจารย์มานั่งฟังว่าการ analytics การดูเบื้องหลังการทำหลังบ้านเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆแค่ทำคลิปแล้วโยนลงไปมันไม่ success อาจารย์แล้วทางอาจารย์มี
อืม อืม อืม
Facebook Fanpage ไหม
มีฮะแฟนเพจมหาสมปองก็สี่แสนเจ็ดแต่ก็นิ่งๆฮะ
อ
แต่ก่อนก็ลงบ้าง
แฟนเพจนะฮะ
ืม
แฟนเพจฮะ
อ๋ออาจารย์ทำคู่ขนานได้
อ่า
อย่างน้อยๆแฟนเพจมันในการตอบโต้คนเนี่ยในการ feed อะไรเนี่ยดีกว่าอย่างเช่นวันนี้อาจารย์ลงรูปอ่าวันนี้มาสัมภาษณ์นั้นนี่กับน้องกวางอะไรอย่างงี้อาจารย์ลงรูปอย่างงี้แฟนเพจตอบโจทย์กว่า
อ่า อืม
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าอาจารย์มีเด็กถ่ายคลิปตามหลังอาจารย์ตั้งแต่ลงรถมาเข้ามาในสถานีพาเที่ยวขึ้นเฟล็ก
อืม
แล้วก็เนี่ยมีถ่ายเบื้องหลังอะไรกันอย่างนี้แล้วก็เอาเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์เนี่ยปนๆไปนี่ก็จะเป็น vlog เป็นเขาเรียกว่าเป็นวิธีการทำชิ้นงาน
อื
อืมนี่ฮะที่อาตมาอยากทำเพราะว่าอยากอยากเติมความรู้เนี่ยเราเหมือน
ม
ครับ
นิ่งๆแล้วบรรยายอย่างเดียวกับมาวัดอะไร
ครับ
ค่ะ
เงี้ยเพื่อเราจะได้คิดอะไรเพิ่มแล้วก็ทำแล้วเนี่ยแค่ศัพท์เนี่ยก็ไม่คุ้นเยอะแยะมากมายหลายอย่าง
ครับ
ก็น่าจะเพิ่มมิติในการทำงานด้วยอะไรเงี้ย
นี่มีคนบอกว่าเข้าไปดูแล้วช่องบานเลยไม่รู้อันไหนครับรูปเป็นยังไงใส่เสื้อสีอะไรครับเขาจะใส่เสื้อสีอะไรล่ะเขาเป็นพระเขาก็ครองจีวรอย่างเดียวสิ
ใส่เสื้อ เดี๋ยว
สีส้มสีส้ม
สีสีส้ม
จริงๆเหมือนที่ส่งให้นะคือต้องพิมพ์ว่าพระมหาสมปองฝากช่อง YouTube แบบบ้านนอกอย่างนี้เลยฮะถึงจะเข้าไปช่องเรา
ฮะ
พอไปพิมพ์พระสมปอง ตาลปุตโต Channel ก็ยังไม่เจอนะ
อ่า
มันก็จะไปลงช่องอื่นอยู่ดี
อันนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็คือว่าเดี๋ยวทางระบบหลังบ้านเนี่ยมันจะต้องมีการแจ้ง YouTube Thailand คือเราทำ YouTube เนี่ยถ้าเราเป็น อินฟลูเอนเซอร์นะอาจารย์ เราสามารถขอความช่วยเหลือจาก YouTube Thailand Facebook Thailand ได้ไม่ได้มานั่งเล่นเงียบๆกันเองแจ้งไว้ที่
อ๋อ
YouTube Thailand เลยว่าโยมอาตมาเนี่ยตัวจริงเนี่ยมาทำช่อง ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนแบบว่าใช้ชื่ออาตมาแล้วเอางานอาตมาเนี่ยไปลงหาผลประโยชน์เยอะแยะมากมายโยมช่วยดูหน่อย เขาก็จะสามารถ
อืม
อื
จัดการได้
มค่ะ
อ่าสามารถจัดการได้
แล้วเราจะทำให้ช่องอื่นเขาเดือดร้อนไหมก็ไม่อยากให้ใครเขาเดือดร้อนอะไรเงี้ย
อ๋อมีคนกลาง
อาจารย์ดูที่เจตนาฮะถ้าเกิดสมมติว่าคนเอางานอาจารย์ไปอ่ะไปลงแล้วเพิ่มยอดวิวแล้วก็ได้ตังค์อ่ะ
อืม
แล้วเขาก็ไม่ได้มาถวายเป็นประโยชน์กุศลเข้ากระเป๋าตัวเองอย่างนี้ก็ถือว่าปล้นงานกัน
ขอโทษนะคะมีคนถามว่าเออหลวงพี่รีวิวได้ได้ด้วยไหมคะ
<laughs> คือจะรีวิวอะไรล่ะ
มีบ้างที่แบบว่าของทีมงานเพื่อนๆแบบสมมติทำน้ำอะไรมาช่วงโควิดอะไรเงี้ย
เอ๊ะ ได้
ฮะ
ได้เหรอคะ
อาตมาก็จะชอบแบบแซวๆแบบเออมาลองชิมนะอะไรเงี้ยไม่รู้เขาเรียกรีวิวหรือเปล่านะ
อ๋อ ก็คือช่วย
แต่เราแต่เราไม่ได้ไม่ได้ปัจจัยเราก็แบบเชียร์เขาเลยเชียร์
สมัยทำเนื้อทอดเทวดาใหม่ๆ
อ๋อ
อ่า
อ่ะ
ค่ะ
ก็อยากให้เป็นสิริมงคลก็
อ่า
ถวายอาจารย์ไปฉันเช้าฉันเพล
อ่า
อาจารย์ก็ใจดีรีวิวให้
อ่า
รีวิวเอาซะขำเลย <laughs> เสียทรงอาจารย์ก็ใส่ตลกเต็มดอกเลยโอ้โหเอาซะเสียบุคลิกเลยญาติโยมบางคนก็ conservative ไงก็แบบว่าโอ้ยนี่ไปอย่างนั้นเลยไปพระเจ้าแล้วไม่น่าเอาท่านมานู่นนี่ก็โดนด่าไปชุดหนึ่งก็นั่นแหละ
อ่า อ่า โอ้
ไม่เอา
อาจารย์กังวลไหมฮะเรื่องที่จะมีคนอาจจะเพ่งเล็งหรือมองว่าเอออาจารย์ลงมาทำตรงนี้อาจจะไม่เหมาะสมไม่ผิดสมณะสารูปอะไรอย่างนี้เพราะว่าเท่าที่ รู้จักอาจารย์มานานอาจารย์ก็โดนเต็ง
อ่า
โดนคนแขวะเรื่องนี้เหมือนกันว่าอ่าตลกก็ไปตั้งคณะเลยป่ะอะไรเงี้ยอาจารย์รู้สึกไงกับมุมนี้ฮะ
อ่า อาตมาว่าเราเราทำให้มันให้มันดูดีได้ทำให้มันเป็นที่ยอมรับได้สมัยพุทธกาลอย่างเงี้ยเวลาโยมมาฟ้องมาอะไรเรื่องอะไรเนี่ยอะไรที่จัดการให้โยมได้พุทธเจ้าก็จะให้ทำ
ครับ ครับ
เราก็ยึดหลักนั้นมานะถึงจะสมัยใหม่ยังไงเนี่ยอะไรที่เราทำแล้วเกิดเขาติเขาติงมาเราทำให้มันเหมาะสมได้อย่างเงี้ยเหมือนพระกับกีฬาที่โยมกวางแบบถามว่า เข้ากันได้หรือคะอะไรเงี้ยเราก็จะดูงานฟุตบอลผ้าป่าเราดูได้อะไรได้ เราไม่เราจะทำให้คนเข้าใจเราไม่ได้อย่างเงี้ยเผื่อ
อืม
ครับ
เผื่อเผื่ออนาคตคุณไปเจอพระที่ท่านเอ้นั่งอยู่ขอบสนามกีฬาเออทำเพื่ออะไรยังไงให้โยมได้เข้าใจว่าบางทีพระก็จัดกีฬาให้เด็กๆเล่นได้นะ
ค่ะ อืม อ๋อ
เราสามารถที่จะ นำเสนอได้นะมันห่างไกลยาเสพติดเป็นประโยชน์อะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
งั้นทุกอย่างที่ที่น้าถามคือว่าเราก็จะทำให้มันดีเหมาะสม
ครับ อืม
อันไหนที่เขาติงอะไรมาแก้ได้เราก็แก้อะไรเงี้ย
ครับ
แต่ถ้าความฮาอะไรเราแก้ไม่ได้เราก็ ก็ฮาต่อขออนุญาตนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่าอย่างน้อยอย่างน้อยผมก็เคารพนับถืออาจารย์ในแง่ที่ว่าอาจารย์ก็มีวิธีการเผยแพร่ธรรมะก็เคลือบช็อกโกแลตนั่นแหละ
อ่า
อ่าถ้าว่ากันธรรมะกันล้วนๆเนี่ยญาติโยมที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เป็นคนอายุน้อยเนี่ยก็จะหลับก็จะเหนื่อยหน่ายก็จะหนีห่าง
อืม ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดมันมีความสนุกสนานเฮฮาใช่ไหมอ่านิมนต์อาจารย์มาโรงเรียนอ้าววันนี้พระสมปองมาอ่าเด็กก็มากันแน่น
เป็น กุศโลบายได้ไหมคะ
อ่าเด็กก็มากันแน่นอาจารย์ก็เหมือนผสมเดี่ยวไมโครโฟนไป
นึกถึงอะไรรู้ป่ะนะตอนนี้ที่เป็นข่าวอ่ะคุณแม่สีตางอ่ะ
ไม่เสียตังค์
ที่คนไปวาดภาพ
อืม
อ๋
เอ่อบนฝาผนัง
สมโย
อ
ก็จะคือก็มีสองสองมุมนะคะพระอาจารย์
อืม ใช่ฮะ
อืม
คือถ้ามุมอารมณ์ขันก็เห็นแล้วก็น่ารักดีเงี้ยมันเรื่องทันสมัยอยู่ในโบสถ์เงี้ยแต่ละคนเนี่ยย้อนไปวัฒนธรรมประเพณีล้วนเลยมันก็เหมือนไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยจริงๆก็ดูเหมาะนะเขาแต่งตัวดีวาดดี
อืม ครับเพราะฉะนั้นนะครับอ่าสำหรับชาวเน็ตโดยเฉพาะคนที่ชอบการดู
อืม
YouTube ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะเราก็จะได้มีคอนเทนต์มี channel ที่นำเสนอเรื่องราว ธรรมะเรื่องราวไลฟ์สไตล์ของพระนักเทศน์ชื่อดังขวัญใจคนไทยที่ต้องบอกเลยว่าวันนี้ก็กลายมาเป็น Youtuber คนใหม่ของวงการเต็มตัวเลยชื่อ channel พระมหาสมปองตาลปุตโตนะครับและในเรื่องของระบบหลังบ้านเนี่ยเดี๋ยวเพจนั้นเลขห้าห้าจะ support สุดพลังเลยครับอาจารย์ นินทาประเทศไทย
สนับสนุนโดยใหม่ Extra Force เบนซินและแก๊สโซฮอลจาก พี ที ที Station